เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาลองเล่นเกม Little Nightmare ครับ หรือสิ่งเล็กๆในห้วงฝันร้ายครับผมวันนี้ก็จะมาในภาคใหม่ครับเป็นภาค3นะซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นสักภาค <laughs> มาวันนี้เรามาลองเล่นในตัว demo นะ มาเล่นคนเดียวครับ นี่ครับพอเราเข้ามาแล้วก็จะได้เลือก2ตัวละครนะว่าเราจะเล่นตัวไหน เอาเป็นอีกาครับ เด็กน้อยอีกาดำ นี่อันนี้คือ ถ้าเราเล่นคนเดียวเราน่า เขาน่าจะมีระบบเป็นบอทให้เราครับอันนี้ก็จะบังคับอัตโนมัตินะ เพื่อมาเล่นกับเราเติมเต็มในสิ่งที่ขาด แผนที่วะ ที่ไหนวะเนี่ย ในบ้านใครสักอย่าง โอเค เดินได้ WASD โอเค เมาส์ อ้าวเดี๋ยว <laughs> ทำอะไรกันวะเนี่ยจูงมือได้ด้วย จูงมือแบบกลัวหลง ผมว่ามันต้องมีฉากที่แบบให้เราแยกกันไปแน่เลย โอเคปีนได้นะ แล้วตรงนี้ไปไม่ได้ โอเค ไปข้างในต่อ ข้างบนมีระฆังด้วย เฮ้ยรองเท้า นี่แน่ อ๋อ spacebar ปาครับ ย่อได้โอเค พื้นฐานเลยนะของแบบทั่วไป อันนี้ ทางตันวะ ไปไงวะ ไปยังไงล่ะนี้ทางตันอะ ไอ้ปุ่มนั่นเหรอ เอาว่ะ เอาว่ะ กดปุ่ม เดี๋ยวนะผมลองกดมั่วๆกดมั่วๆกัน เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเอ้ยมีถือธนูด้วย อ๋อเล็งไม่ได้อะ มันยิงเลยเว้ย อ๋อกด F ครับกด F เพื่อควักธนูขึ้นมา ยิงใส่คนดู <laughs> ยิงใส่คนดูด้วย เก็บเลย อันตราย โอ้โหไปไหนวะเนี่ยโอ้โหพายุทะเลทราย อันนี้เป็นตัว demo ผมไม่แน่ใจว่ามันจะไปสุดที่ไหน แต่ตัวเต็มออกมาน่าจะซื้อมาเล่นอยู่แบบ อันนี้ทดลองกัน ไม่เคยเล่นเลยสักภาค เดี๋ยวอะไรวะ <laughs> กดปลามั่วเลย ไอ้นี่ มันจะไล่เราไหมอ่ะ นี่ไง น่าจะไม่ตื่นนะเขาแค่นอนอาบแดด เดี๋ยวเราไปต่อครับ เหมือนเราต้องข้ามไปที่ไหนสักที่วะเนี่ย อ๋อนี่ไงแพนกล้องได้เราปรับมุมมองกล้องได้ครับ ดีเว้ยแต่ มันทำให้เราเห็นบางอย่าง ซึ่งก็ดีแล้วก็ไม่ดีในขณะเดียวกัน อ๋อเริ่มเห็นบันไดแล้ว เริ่มเห็นหนทาง โอเค กด อ้าว โอเคคลิกค้างด้วย กดขึ้น ไปครับตามมาเพื่อน เพื่อนบอทเรานะ โอ้โหขึ้น <laughs> สูงด้วย โอ้โหแล้วเป็นบันไดสำหรับคนจิ๋วก็ดีแล้วขึ้นอย่างไกล อีกงอีกาเพียบ อีกาติดตะข่ายเต็มเลยแล้วตายหมดเลย โอเคเราเข้ามาแล้วครับ มากับเพื่อนบอท ไปต่อ เดี๋ยวนะอะไรวะเนี่ย ต้องยิงธนู เพื่อเรียก เอา ให้เพื่อนเราเรียกมาทำอย่างนี้ ทุบกำแพง อาวุธไม่เหมือนกันเว้ยอีกคนนึงมีไขควงอีกคน <laughs> น่าจะมีธนูกับไขควงสองอย่างอะไรมันเล็งมาไหนวะ เอ้า แล้วมันไปยิงกาทำไมเลย นึกว่ามันเล็งพวกกระป๋องพวกปุ่มอะไรอย่างงี้ มันเป็นเล็งอีกา วิน นี่อะไรอ๋อ แป๊บนึงเพื่อนเก็บธนูกัน โอเคกด เนี่ยสอนละ ค้างเพื่อจับแล้วก็ดึง WASD ถ้าเราดึงไม่สุดได้ไหม ไปเลย โอเคได้เหมือนกัน อีกาวะ อีกาวะ <laughs> ยิงได้หมดตอนเนี้ย อันนี้อะไรอ่ะ ทำไมเสียงดนตรีมันโหมโลงวะ นี่ปลาซะเลย นั่นอะไรวะ อ๋อที่ต่อยมวยป่ะ หรือจุกนมยักษ์อะ <laughs> ใช่ไหม ตรงนี้มีเชือก ถึงป่ะวะ อ่ะโดดดูถึงอยู่ มาเพื่อนต้องช่วยไหม ไม่ต้องช่วยไหม เข้าไปข้างในครับ เหมือนมอเตอร์อะไรสักอย่าง โอเคปีน ในนี้อ้าว อ๋อนี่ไงโอ้โหเขาเพิ่งมาสอนครับ <laughs> มองไปรอบๆได้ แต่เราจะขึ้นไปยังไง ถึงเปล่าวะกระโดดเอา ไม่ถึง ลองยิงอีกาตอนนั้นดูก็ได้ เอ้า เล็งไม่ได้ โอเค ผมว่าต้องหาทางไปทางไปน่าจะอยู่ข้างบน อ๋อนี่ไง นี่ไงมันมีถังอยู่ แต่ว่า เรายิงตรงนี้เหรอ ไม่ใช่เว้ย ผมว่าเราต้องไปหาทางขึ้นข้างบนว่ะ ต้องหาทางขึ้น ไอ้ตรงนี้ ปีนไม่ได้นะโอเค ข้างนอก ไอ้ตรงนี้เหรอนี่ไง เฮ้ยเชือกขาดนั่นไงเชือกขาด โอเคจัดไป นี่ไงเล็งให้เองเลยไม่ได้ยิงแม่นนะ <laughs> แต่เขาเล็งให้เลย โอเคกดปีน ฮึบ ฮึบไปต่อ อีกามันตัวใหญ่กว่าเราจะจิกเราไว้ แต่เราใส่หน้ากากแล้วมันคงไม่กินพวกเดียวกัน อ๋อนี่ไงมาแล้ว เข้ามาแล้วครับ นี่ไงสูตรเดิม ยิงซะเลย ฮึบเก็บกันเก็บกัน ไป ถึงเว้ย อุ้ยอะไรวะเนี่ยแมลงเต็มเลย ไปดีกว่า ซากมันเยอะเหลือเกิน ไปไหนวะเนี่ย โอเคทางนี้ ตามมาเพื่อน อันนี้โอ้โหเป็นเหวอีกแล้ว ทำไง ตกไปตุยแน่นอน ตรงนี้เหรอเอาเนี่ยเพื่อนเรียก โอเคเหมือนเราต้องหาเบาะแสแล้วก็บอกเพื่อนนะ อันนี้คือแบบเล่นเล่นกับบอทนะไม่ได้เล่นแบบกับเพื่อนในคน ก็ประมาณนี้ แล้วไงต่อ เพื่อนกำลังดามให้เราอยู่นั่นกำลังจะหมดแรง อ๋อนั่นไงผมเห็นแล้ว จัดไป อย่างคม โอ้ยนี่ไงทางไป ช่วยหน่อยเพื่อน กด Q อ๋อ เรียกได้ตลอดเลยนี่หว่ามานี่มานี่มานี่ <laughs> เฮ้ย อ๋อนั่นไง ทางไป อ๋อนี่ไงเชือก จัดไว้พี่ เห็นรอยลากก็ดี อ่ะ เรียบร้อยไปต่อได้เพื่อน ทางนี้ ตามมาเลย ข้างบนเหรอขึ้นยังไงอีกอะเนี่ย ยิงเหรอ อ๋อมีบันไดบันได <laughs> บันไดบันได แหมมองแต่เชือก ไม่มองบันไดเลย ปึ๊บ กุญแจว่ะ โอเค ขึ้นมาถึงแล้วครับ มีตัวอะไรดักวะเนี่ยเอ้ย กล่องลอยอีกแล้วว่ะ เดินขึ้นบันไดไปอ่ะ อ๋อหมุนคันโยกอ่ะ แล้วยังไงต่อ โอ้โหต้องหมุนตามไปนี่ด้วยนะ WASD เอ้าขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวต้องโอ้โหเราต้องหมุนกลับว่า เออ เนี่ยต้องโอ้โหต้องวนเป็น WASD จริงด้วยไหมเอ้ย โอเคสวยงาม ดึงจะสุดอ่ะดึงจะสุดแล้วไงต่อ ต้องรีบขึ้นมา เดี๋ยว อ๋อ เราไปคนเดียว <laughs> เราไปคนเดียวครับ เราต้องไปหากุญแจมาให้เพื่อนแน่เลยตะกี้ อันนี้เราไปได้ปะ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ นี่ไงคันโยก คันโยกอะไรอ่ะอ๋อบันไดว่ะ ขึ้นมาเพื่อน สวยถ้าปล่อยอ่ะ เอาได้อยู่ เหมือนมันสั่นๆมันจะดึงคืนด้วย ขึ้นมาเพื่อไป ทางไหนวะ นี่เหรอ อ่ะดึงออก นี่ไง <laughs> โอ้โห เว้ยเนยมันดึงได้จริงๆด้วย อ่ะไป นั่นไงกุญแจ กูเจอแล้วเอามาเลย ขอบใจมากพ่อหนุ่ม ได้แล้ว อุ้ยมันย่อขนาดได้ด้วยตะกี้ ไปให้หมดเลยนี่ขโมยกุญแจ ขโมยกุญแจต้องไล่ ไล่ให้หมด ไม่สนใจ หมดแล้วปะตรงเนี้ย เราน่ามาเอาแค่กุญแจ ไปดีกว่า จุดหมายเราลงไปข้างล่างต่อครับ ตกจากที่สูงมันไม่ตายใช่ไหมวะ ไม่แน่ใจไม่มีหลอดเลือดนะ <laughs> ไม่มีหลอดเลือดนะโอเคไข เรียบร้อยแล้วเราหยิบได้ปะ หยิบไม่ได้โอ้โห เสียงอะไรวะ มีคันโยกนะ อ่ะยก ช่วยทีเพื่อน เดี๋ยวนะ ทำไมโยกไม่ได้ อ๋อนี่ไง โอ้โห นึกว่าต้องสับขึ้นที่ไหนได้มันต้องถอยหลัง <laughs> เวน โอ้ย เวน ยักษ์มาแล้ว ตัวเบลเริ่มตัวยังใหญ่ เดี๋ยวเราแล้วเราต้องไปทางไหนวะเนี่ย วิ่งเลย วิ่งเลยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย โอเค ไปไหนแล้ววะยักษ์ หายไปแล้ว เฮ้ย บินได้ปะเนี่ย ถามจริง อ้าวไม่ <laughs> นึกว่ามันจะดีดตัวขึ้นไปแหม ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ มันให้เรา หลบในตู้เหรอ สงสัย อะไรวะเนี่ย กระสอบทราย เฮ้ยล่ม เอาว่ะได้ล่ม อ๋อนี่ไงผมรู้แล้ว กด E อ่ะโอเค กด E อ่ะ บินนี่ไงมันใช้ตรงนี้นี่เอง แล้วไงต่อ เกาะตะข่ายปะ เดี๋ยวทำไมเพื่อนมันบินได้สูงจังวะ อ๋อกด spacebar ค้าง โอ้โหก็ว่ามันบินได้สูงเยอะ มันบินขึ้นมาได้เรื่อยๆนี่เองโอเค เก็บล่ม แล้วไงต่อ ปีน จับเชือกเหรอ โอเคสวยครับ <laughs> สวยครับผิดฝั่ง หันหน้าผิดฝั่ง ได้เหมือนกัน เหมือนหัวใจจะเต้นตึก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 หรือฟ้าร้องวะเนี่ยผมว่าเราต้องรีบไปแล้ว โดดเลยเพื่อนดึงเลย ไป เข้าบ้านก่อน ได้ยินเสียงว่าเฮ้ยอะไรวะ กระโดดเหรอ โอเค อ้าว อ้าว ไหนอ่ะ อ๋อต้องพร้อมกัน ต้องพร้อมกัน <laughs> โอ้นี่ไงมือมาแล้ว กดค้างเพื่อวิ่ง โอเค ทำไมเพื่อนมันเร็วจังวะ เดี๋ยวถือล่มถือล่ม เออ รอด้วยเพื่อน ตรงนี้โอเคทุบให้ที ทุบเลย เดี๋ยวเราดูลาดเราให้ อ๋อเสียงมันเดินนี่เองตึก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 ใช่เหรอวะ แล้วอันนี้ยังไงต่อ เห็นอะไรมันย้อยๆออกมาวะเดี๋ยว ดูกัน เพื่อติดตั้งร่มโอเคแล้วกระโดดเหรอ ถามจริงไม่ใช่แล้ว อ๋อ ทางไปต่อป่ะ อย่างนี้นี่เองนึกว่าหล่นลงมาตายแหม อ่ะ ช่วยกันดึงเพื่อน สวยครับ สวยครับ เหมือนต้องหลบ เหมือนต้องหลบไฟป่ะ ต้องหลบไฟนี่ซ่อนในเงา ไปเลยไปต่อ เนียนอยู่ป่ะ เนียนอยู่เสื้อเราดำมาก <laughs> แล้วเสื้อเราอย่างดำ ไปครับ เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวเกือบไอ้รูนี่เหรอที่เราต้องไป ไม่ใช่เว้ย ไม่ใช่ว่ะ ทางไหนวะ เดี๋ยวมันเห็นเรา <coughs> เรียบร้อยเกิดใหม่ เกิดใหม่เลยไอ้ห้องนี้มันต้องทำไงวะ ดันเลยเพื่อน เดี๋ยวนะ ดูรอบๆ หินเหรอ หยิบได้ไหมหินหยิบไม่ได้ โอเค อย่าโดนอยู่ในเงาไว้ อ๋อต้องรอเพื่อนไป อ่ะ อ๋อโอ้โห ก็ว่าตะกี้มันไม่ได้เพื่อนมันไม่เดินมานี่เอง มาแต่แขน ตัวยังไม่เห็น ลงยาวๆ ฝากไกด์ให้เราด้วยนะเพื่อน ไม่ได้นายนี่เราเดินทางไม่ได้เลย puzzle เขามีทุกจุดเลย จัดไป ไปเลยเพื่อน ประตู โอ้โห หัวแตกเลยกลายเป็นลูกแก้ว ซากแมลงเพียบ ตรงนี้คือ ทางไปต่อ โอ้เข้าเดี๋ยว <laughs> เข้ามาในไส้อะไรวะเนี่ย ไข่มุกเต็มเลย เหยียบแล้วแตกด้วย ดักแด้ มีแขนนะ เห็นแขน เห็นแขนคน เฮ้ย เดี๋ยว ทำเสียงดังซะด้วย ต้องไปทางไหนวะ ทางนี้เหรอ โอเค ไม่ต้องย่องเนาะ ไม่ต้อง <laughs> สเตลเนาะ โอเค อันนี้ดึงถอยหลัง เพื่อนหน่อย สวยเพื่อน เดี๋ยวตัวอะไรวะ เห็บเหรอ ทำไงอ่ะ อุ้ย เอ้า เดี๋ยว แล้วมันจับเพื่อนเรา ปุ๊บ เรียบร้อยเลย เราห้ามเดินเหรอวะ เดี๋ยวต้องให้เพื่อนเราเดินกัน ผมว่าต้องรอดู ต้องลองดูเพื่อนเราอะ เฮ้ย มันโอ้มันออกมาเลยนี่หว่า อ๋อ ยิงธนูป่ะ ต้องยิง นี่ไง ว่ามีไฟ เฮ้ย โอ้โห มันยิงไม่โดนนะดิ มันเล็งช้าจังวะ เวน มันจับเพื่อนเราทีนี่เราจบเลย โอเค เอาใหม่ อยู่ที่การยิงแล้ว อันนี้ ควักธนูออกมา โอเค เล็งดี สวย ฝั่งไหนวะ ขวา ต้องดูตัวที่มันเล็งเพื่อนเรา เฮ้ย คุ้มกัน คุ้มกันเพื่อน คุ้มกันเพื่อน อีกตัวหนึ่ง หมดยังวะ โอเค ต้องคุ้มกันเพื่อนต้องวิ่งใกล้ๆ หมดแล้วมั้ง ไป โอ้โหก็จะผ่าน เราเล็งไม่ค่อยแม่นนี่เอง มาเพื่อนระวังโดนแหลก ระวังโดนแหลกอีกรอบ ต้องจูงมือแล้วอยู่ใกล้ๆกันไว้มา อ้าวส่งมือมาเพื่อน ส่งมือมา อ้าวปล่อยมือกูเฉยเลย ทางนี้ มาทางนี้ โอเค ลุยถ้ำไข่มุกต่อ ตามมา อะไรวะเนี่ยหยิบได้ด้วย มันต้องเอาไปทำอะไรสักอย่าง อ้าว <laughs> ไม่ได้ทำเหรอปีนนี่เองโอ้โหเพื่อน เราก็ไม่รู้ไงแหม ว่าต้องปีน อ่ะ บอทเราปีนโคตรเซียน ปีนอย่างเก่ง ขึ้นไปเจอยักษ์วะเนี่ย น่าจะไม่เหลือแล้วเพื่อนเพื่อนทิ้งห่างเราไปแล้ว เพื่อนโคตรเร็ว โอเคฝั่งนี้ อ่ะ จัดไป ขึ้นมาแล้ว นั่นไง ว่าแล้ว เจอยักษ์จริงด้วย ยักษ์อยู่ฝั่งนู้นแต่เราต้องไปฝั่งนี้ป่ะ นี่ไง โอเคกลางร่ม ไปแล้ว ข้างล่างมีลม งั้นกลางร่มต่อ กลางร่มต่อไปทางนี้ อ่ะถูกป่าวะ <laughs> ถูกป่าวะ เหมือนต้องบินรัวๆต้องบินรัวๆอันนี้เหมือนต้องลงป่ะ นี่ไงจริงด้วย อ๋อมีผ่อนลมได้ด้วย โอเคทางนี้ ไปครับ เดี๋ยวนะ มืดจังวะ <laughs> ทางตัน ทางตันอย่างนั้นเหรอ แล้วต้องไปยังไง อ๋อนี่ไง โอ้โหนึกว่าเสา ลองไปดันเป็นไม้เอง มา เสียงอะไรข้างในวะ เดี๋ยวนี่ไง นี่ไงจะโดนแหลก เห็นหน้าแล้ว เวนเอ้าต้องแอบอ่ะเนี่ย โอ้โหมันต้องแอบ เว้ยเด้อ มันคือเสียงเด็กร้องเพลงนั่นเอง มันต้องแอบนี่เอง อ่ะช่วยหน่อย โอเค เดี๋ยวเราแอบตรงนี้ก่อน สวยครับ เหมือนลำแสงมันทำให้เป็นหินด้วยวะ แล้วข้างในก็จะเป็นไข่มุก โอเคไปแล้วไปเพื่อน บางช็อตนี้ต้องให้เพื่อนนำจริงๆนะ <laughs> วิ่งเองนี่ตายตายตลอดเลย ช่วยชี้แนะทางด้วย ยังไงต่อ เดี๋ยวโอ้โหอย่าบอกนะมันเอาไปเป็นอาวุธ เฮ้ยเดี๋ยวเอ้า เดี๋ยว แล้วไม่บอก <laughs> ไม่บอกแล้วมันต้องลงหลุมนั่นวะ เวน ไอเราก็ไปยืนแอบ โอ้โหมันต้องกระโดดลงหลุม เวนเอ้ย โอเคยิงแค่ข้างเพื่อนไว้ โดน มันต้องลงหลุมก็ไม่บอก โอเค เฮ้ย ลงเหรอ นี่ไง ไปกันต่อครับ ฝั่งนี้ คนที่โดนแสงเมื่อกี้น่าจะเป็นหินในพวกนี้แหละ ทางนี้นะโอเค แล้วตัวอย่างใหญ่ แล้วมันก็มาเดินอยู่รอบๆเรา ทางนี้ไปได้ อ่ะ เดี๋ยวนะอ๋อต้องทุบ สวยเพื่อน เดี๋ยวบอกนะว่ามันมาหยิบอันนี้อีกอะ อันนี้เครื่องออกกระดิ่งไหม มันมาหยิบอีกก็ได้ ไม่ใช่ไหมโอเค มาช่วยดึงหน่อย โอ้โหนี่ไงมันรอ <laughs> มันรอเลย เบบีมันรอเลยแม่งเอ้ย อ้าว แล้วตายไปล่ะ ลูกใครวะเนี่ยเอาไปเก็บด้วย โอ้ไม่ตายเว้ย ฝันเหรอ ตื่นจากฝันครับอันนี้ ขอบคุณที่ร่วมเล่นเกมของเราสิ่งเล็กๆในห้วงฝันร้ายเปิดให้สั่งซื้อล่วงหน้าแล้ววันนี้สามารถไปซื้อกันได้นะทุกคน โอเคตัว demo ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ก็ไม่สั้นไม่ยาวนะให้ลองเล่นดูตัวเกมก็จะ สั้นๆประมาณนี้ครับลุ้นระทึกกันตามไป <laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ งั้นผมขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ